สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่วง
เล่นอะไรก็ได้โตแล้ว
ในคลิปที่เจ็ดแล้วนะครับผมเจ็ด เจ็ดต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับที่เราไม่ได้ลงแค่ช่วงเล่นอะไรก็ได้โตแล้วมาสามอาทิตย์แล้วนะครับซึ่งเราติดภารกิจหลายอย่างติดการสอบติดนะก็ขออภัยด้วยอาทิตย์นี้เจอกันครับวันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับ
เล่นเกมทายคำค่ะ เป็นเกมทายคำที่เหมือนคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นคำกวนๆของมุกเสี่ยวๆมาให้ทายนะคะ
อืม อืม อือฮึ
แล้วกติกาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะทายทั้งหมดห้าเกมนะคะ ผลัดกันทาย
อ่า
แล้วคนที่แพ้เนี่ยจะต้องเล่นเกมผีค่ะ
อ่าเล่นเกมผีหนึ่งเล่นเกมผีหนึ่งเกม
ใช่
ใครได้คะแนนเยอะสุดคนนั้นชนะ
อืม
แล้วคนที่แพ้ต้องเล่นเกมผี <laughs> แพ้แน่เธออ่ะ
ไม่เธอ
เราจะได้เห็นบีบีกรีดนะครับผมเย้มา อันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาตัดสินกันก่อนนะครับว่าใครจะได้เริ่มก่อนหนึ่งสองสามยองยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบไป
เนาะ กระเป๋ายิง
มาฮะ ซึ่งคำถามเราเตรียมไว้แล้วนะครับผมจะเปิดเพลงดังเท่าที่ไม่ได้ยินเสียงบีพูดเลยนะครับเอาแล้วนะผมจะเริ่มเปิดแล้วนะฮึบ
ก็คือทายได้สามครั้งนะคะ ครั้งที่สามถ้าผิดก็คือผิดเลย อ่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ความรักก็เหมือนหมอฟัน หลอกกูอยู่นั่นแหละว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ
ความรักก็เหมือนหมอฟัน ทำยังไงก็เจ็บไม่เจ็บอะไรวะ
อันนี้ตอบแล้วนะ ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ
ความรักก็เหมือนหมอฟันพอดูกันมันเจ็บไม่เจ็บ อะไรวะ
ความรักก็เหมือนหมอฟัน หลอกกูอยู่นั่นว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ
ความรักก็เหมือนหมอฟันหลอกดูกันมันเจ็บไม่เจ็บอะไรวะ
ผิดค่ะ
อะไรวะ
ก็คือความรักก็เหมือนหมอฟัน หลอกกูอยู่นั่นว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ๋อโธ่อะไรลองเก็บเก็บเก็บอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ไม่ได้คะแนนว่ะ
อ่ะ ต่อไปตาบีนะคะ
โอเคต่อไปตาเธอนะครับมาของผมนะครับผม ฉันอาจจะหน้าตาดีเกินไปจนเธอน้อยใจในหน้าตาตัวเอง
ฉันอาจจะหน้าตาดีเกินไป แต่เธอน่ะไม่ต้องน้อยใจ ฉันอาจจะหน้าตาดีเกินไป
อะไร
แต่ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องหลอกตัวเอง
ตะโกนทำไม
เอาใหม่ดิ
เอาใหม่ รอบที่สองครับ
ฉันอาจจะหน้าตาดีเกินไปจนเธอน้อยใจในหน้าตาตัวเอง
ฉันอาจจะหน้าตาดีเกินไปจนเธอน้อยใจในหน้าตาตัวเอง
เย้ถูกอ่ะโกงอ่ะใกล้อ่ะมาใกล้ๆดิเอาไปใกล้ๆเลย
มันซ้ำเขาอ่ะ
เหรอ
เออ แต่ดีนะเอามาเพิ่ม
โอ้ยกี้โกงอ่ะโอ้โหไม่เป็นไรให้ไปให้ไปนะไม่ไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันคำถามต่อไปนะครับ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เชื่อมต่อ ไวไฟ ให้ลูกท่านเล่น
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นหัวปั้นขวาให้ลูกท่านเล่น
ว้าว
ฮะ
ผิด
ผิดอ่ะเอ้า
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเชื่อมต่อ ไวไฟ ให้ลูกท่านเล่น
พูดอะไร พูดอะไรก็ไม่รู้ให้แบบ
ไม่ได้ทำแบบนั้นน่ะ
อีกรอบไหม
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเชื่อมต่อ ไวไฟ ให้ลูกท่านเล่น
ไอ้พูดแบบแบบเหมือนเหมือนแอบคำพูดอ่ะอย่าแอบคำพูดดิ
อ่า
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเชื่อมต่อ ไวไฟ ให้ลูกท่านเล่น
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ทำกองฟางให้ลูกท่านเล่น
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเชื่อมต่อ ไวไฟให้ลูกท่านเล่นไม่ได้แอบเว้ย
เนี่ยเหมือนแบบแอบอ่ะ เขาแบบเหมือนแอบ
อ่ะเชื่อมต่อวะ
เอาใหม่
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเชื่อมต่อ ไวไฟ ให้ลูกท่านเล่น
ต่อ Wi-Fi ให้ลูกท่านเล่นเหรอ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายต่อ
พูด
Wi-Fi ให้ลูกท่านเล่น
ให้ก็ได้หายคำว่าเชื่อมไปนิดนึง นี่ต่อให้นะคะมัน
ไม่ก็เหมือนเมื่อกี้ไงเราหาคำมามาเหมือนมาเหมือนกันไง
ไม่ครบ อ่า
เออหามาเหมือนกันนะครับก็ถือว่า
โอเคโอเคก็เจ้ากัน
หนึ่งหนึ่งตอนนี้คะแนนอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับผม
หนึ่งหนึ่ง ตาเข้ามา
มา มาครับ ต่อไปนะของผมนะ คิดถึงเธอมากไปมองอะไรก็เป็นเธอมองหน้าหมาเบลอเบลออุ๊ยเป็นเธอได้ไง
คิดถึงเธอมากไป มองไปก็เป็นเธอ อะไรนะ
เอาเอาเอาเร็ว ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งแล้วเร็ว
<coughs> อีกรอบดิ
เฮ้ยครั้งที่หนึ่งเอออ่าให้คิดถึงเธอมากไปมองอะไรก็เป็นเธอมองหน้าหมาเบลอเบลออุ๊ยเป็นเธอได้ไง
คิดถึงเธอมากไปมองไปก็เป็นเธออุ๊ยเป็นเธอได้ไง
เอามา
คิดถึงเธอมากไปมองอะไรก็เป็นเธอ มองหน้าหมาเบอร์เบอร์อุ๊ยเป็นเธอได้ไง
มันลืมอ่ะแต่จะแต่ฟังออกแต่ลืม มันยาวอ่ะ
ไม่ยาว
คิดถึงเธอมากไป มองยังไงก็เป็นเธอ มองทูเธอเบอร์เบอร์อุ้ยเป็นเธอได้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปสามเอาสุดท้าย
คิดถึงเธอมากไปมองอะไรก็เป็นเธอมองหน้าหมาเบอร์เบอร์อุ๊ยเป็นเธอได้ไง
คิดถึงเธอมากไป มองอะไรก็เป็นเธอ อุ้ยหน้าตาเบอร์เบอร์ เป็นเธอได้ยังไง อะไรอ่ะ ผิดอ่ะ
คิดถึงเธอมากไปมองอะไรก็เป็นเธอมองหน้าหมาเบอร์เบอร์อุ๊ยเป็นเธอได้ไงบาย
หลอกด่าปะเนี่ย
โอเคต่อไปนะฮะ
ต่อให้ทุกคนในโลกนี้เดินจากเธอไป ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
ฮะเดี๋ยว
ต่อให้ทุกคนในโลกนี้เดินจากเธอไป ฉันยังยืนตรงนี้ใกล้ๆ คอยยิ้มอย่างสะใจให้เธอ
ยาวจังวะ ลืม ต่อให้คนในโลกนี้จากเธอไป ฉันจะยืนใกล้ๆตรงนี้ ไม่ได้ละ
ต่อให้ทุกคนในโลกนี้เดินจากเธอไป ฉันยังยืนตรงนี้ใกล้ๆ คอยยิ้มอย่างสะใจให้เธอ
ต่อให้ทุกคนในโลกนี้โลกนี้จากเธอไปจะคอยยิ้มอย่างตั้งใจให้เธอ ต่อให้ทุกคนในโลกนี้เดินจากเธอไป ฉันจะอยู่ใกล้ๆคอยเฝ้ามองเธอ
ผิดค่ะ
อะไรวะ
ต่อให้ทุกคนในโลกนี้เดินจากเธอไป ฉันยังยืนตรงนี้อยู่ใกล้ๆ คอยยิ้มอย่างสะใจให้เธอ
ยิ้มอย่างสะใจ ไม่ได้อีกแล้วเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งนะคะ
เธออ้วนก็คือเธออ้วนอย่ามโนไปเองว่าน่ารัก
เธออ้วนก็คืออ้วนอย่ามโนตัวเองว่าน่ารัก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะถูกถูกต้อง
มันสั้นอ่ะ สองแล้ว
โอเค อะไรวะ
อย่าทำหน้าบึ้งนะ
เอาใหม่
อย่าทำหน้าบึ้งนะ เดี๋ยวไม่น่ารัก แค่นี้ก็น่าอนาถอยู่แล้ว
ฮะ
อย่าทำหน้าบึ้งนะ เดี๋ยวไม่น่ารัก แค่นี้ก็น่าอนาถอยู่แล้ว
เบื่อคำถามง่ายๆ
คนละเรื่อง
แค่นี้ก็น่ารักแล้ว อะไรวะ
โอเค เอาใหม่ อย่าทำหน้าบึ้งนะ เดี๋ยวไม่น่ารัก แค่นี้ก็น่าอนาถอยู่แล้ว
อย่าทำหน้าบึ้งนะ เดี๋ยวไม่น่ารักแค่นี้ก็ น่ารักอยู่แล้ว
ผิด
อย่าทำหน้าบึ้งนะเดี๋ยวไม่น่ารัก แค่นี้ก็น่าอนาถอยู่แล้ว
อย่าทำหน้าบึ้งนะเดี๋ยวไม่น่ารักแค่นี้ก็หน้าหักอยู่แล้ว
ผิด
สามรอบเลยป่ะ
เอ๊ะ
อะไรวะ อะไรอ่ะ
แค่นี้ก็น่าอนาถอยู่แล้ว
โถเราก็หน้าอะไรหน้าหักหน้าหัก สองหนึ่งแล้วว่า ถ้าเธอชอบคนสวยเราคงไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเธอชอบคนดัดจริตให้สุดแค่สะกิดเรา
อะไรวะ ถ้าเธอคนชอบคนสวย เธอคงไม่ดูดี ถ้าเธออย่างนี้ดูดีอยู่แล้ว
ถ้าเธอถ้าเธอชอบคนสวย เราคงไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าเธอชอบคนดัดจริตให้สะกิดเรา
ถ้าเธอชอบคนสวย อะไรไม่รู้อ่ะ หลังจากนั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย
สองรอบแล้วนะ
ถ้าเธอชอบคนสวย เราคงไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าเธอชอบคนดัดจริตให้สะกิดเรา
ถ้าเธอชอบคนสวย ถ้าเธอชอบคนสวย เธอ ก็จะเจอแต่คนหน้าตาดี โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้คะแนนครับมา
เท่าไหร่ละ
ผมฟังออกครบแล้ว
สองต่อหนึ่งนะคะ
ก็คือ ถ้าเธอชอบคนสวยเราคงไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเธอชอบคนดัดจริตให้สะกิดเรา
อ่ะ คำสุดท้ายนะคะของบี รู้ดีว่าโดนหลอก แต่ไม่โกรธหรอก เพราะฉันก็หลอกเธอเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห นี่นั่งรถไฟยาวไปถึงอยุธยาเลยเนี่ย
ยาวตรงไหนอะเนาะ
เอาใหม่ดิ
รู้ดีว่าโดนหลอก แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันก็หลอกเธอเหมือนกัน
รู้ดีว่าโดน รู้ดีว่าโดนหลอกแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันก็หลอกเธอเหมือนกัน หลอกหน้าเว้ย ที่เราเดินตามไม่ทัน เพราะเราเดินช้าหรือเพราะขาสั้น
ที่เราเดินตามไม่ทัน เพราะเราเดินช้า อะไรไม่รู้อะ
ผิดครับผิดรอบแรกครับผมที่เราเดินตามไม่ทัน เพราะเราเดินช้า หรือเพราะขาสั้น
แล้วแต่อะไรอะ ที่เราเดินตามไม่ทัน เพราะเราเดินช้า ก็แล้วแต่ อะไร
ที่เราเดินตามไม่ทัน เพราะเราเดินช้าหรือขาเราสั้น
ใจเราเต้น ไม่รู้อ่ะ
เอาพูดดิ
ที่เราเดินตามไม่ทัน เพราะเราเดินช้า แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะ
เอาเหมือว่ะ เอาไงอ่ะ
เสมอ เล่นทั้งคู่
โอเค มาครับลงโทษด้วยการเล่นเกมผี ก็เลิกฟังได้แล้วมันเหลือเกินโอเคครับก็เพราะว่าลองเล่นแล้วนะครับมันก็เสมอกันดังนั้นเนี่ยเราต้องเล่นเกมผีทั้งคู่นะครับ
นะ
โอเคนะครับก็เข้าสู่กะสู่บทลงโทษแล้วนะครับเมื่อกี้จะหาผู้ชนะก็ไม่ได้เพราะว่ามันเล่นแล้วมันเสมอกันอ่ะดังนั้นเนี่ยผู้ชนะวันนี้ไม่มีดังนั้นการลงโทษก็ต้องลงโทษทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยเราจะเล่นเกมพร้อมกันนะครับแล้วก็ถ้าเจอผีเราจะทำไงนะ มา
ไม่เห็นกลัวเลย
แหลแหลกดชิป ปิดประตู กดแฟลชกด control อ่าดูผีอย่างงี้นะถ้าผีมาปิดประตู
ถ้าไม่ปิดอ่ะ
ถ้าผีก็โดนผีกินไงผมเล่นก่อนแล้วกันนะ เสียวว่ะ เสียวมาก
เธอเล่นก่อนเหรอ
เออเล่นก่อนเล่นด้วยกันไง จะขันหน้าหนีทำไมเล่า
ก็แต่ตายังอยู่มองอยู่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
คิดทำไม
เขาเขาเห็นหน้าเธอ
หน้าหน้าเขาสะท้อนในจอ
แง่ไม่มีอะไร
มันต้องเปิดประตูไปเรื่อยๆหรอ
ไม่รู้ว่า
ทำไมต้องไม่เปิดอย่างนั้นนะ
เปิดเฉย
จะหนีทำไมหันหน้าหนีทำไมโหนี่คนเล่นนะเนี่ย
เฮ้ยจะดูอะไรอะสะดุ้งไปเลย
เอ้า ก็พูดตกใจเฉยๆนะ ไม่ได้พูดตกใจเบาๆแค่เนี้ยสะดุ้ง มันเป็นแค่เกมปะ
เหรอ
เปิดปิดหลายรอบทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
<laughs> นี่ขนาดเล่นสองคนแล้วเนี่ย
ทำไมต้องเงยขนาดนั้น เงยอะไรเบอร์นั้น
ไม่ตกใจ มันเงียบจังวะ ตีสามแล้ว ไอ้ไอ้โอ้ย ตกใจเลย อะไรวะ กำลังจะเล่นเลย
อุ้ยเมื่อกี้ เปิดอีกดิ
มันไปแล้ว
อุ้ย
ฮะ อะไร
ไม่เป็นไรไม่เปิดไฟอะ ทำไมต้องเก่งอะไรเบอร์นั้น
เหมือนคืนแรกพอแล้วนะ โอ้ ตกใจปะ ตกใจ
ตกใจมากเลย ใจสั่นอยู่เลย
เออเมื่อกี้ผมตัวแข็งเลยอ่ะเออผมว่าพอแล้วนะครับก็ขอลงโทษแค่นี้พอทุกคนนะว่าเลยครับแค่นั้นแหละ
เป็นบทลงโทษที่โหดมากโหดร้ายที่สุด
เอออย่า ตั้งแต่เล่นมานี่ไม่เคยบทลงโทษไหนโหดเท่านี้เลยโอเคว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ